ดีโอรู้สึกจะสว่างกว่า
อยากกินอันนี้มากเลยแล้วต้องเอาผัก เอาดึงกระดาษใส่นั้นออกมาเลย เออ
ไหนอะ
Naha.
ข้าวกับกุ้งข้าวกับกุ้ง
ไม่กินแล้วข้าวทาน นี่ กำลังกินผัก
อืม ข้าว enjoy เหมือนแบบคนไปเที่ยวเห็นไหมเนี่ย ทัวร์เธอเลยไปเที่ยวแล้วพักขึ้นมากินน่ะ คุณยายดูมันผักอีก
เน้นผัก
เป็นกระต่ายหรือเปล่าเนี่ยลูก